Official นะครับไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรือครีมบำรุงผิวนะครับ มียอดทะลุ100 ล้านพันล้านในเร็วๆเลยครับ
สาธุ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่
พี่โอ๊ตสวัสดีนะครับ
นะครับ เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับลุงพลป้าแตนนะครับ เราก็จะดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าช่องนั้นจะเป็นช่องใหม่ช่องเก่านะครับ
ขอบคุณคุณเจี๊ยบเจี๊ยบจ้า
เราให้ความสำคัญเท่ากันเสมอนะครับ
เดี๋ยวเสร็จจากตัวนี้ก็จะไปนะครับ
ลุงพลเปรียบเสมือนนะครับ พี่น้องของยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แอดมินกลัวดำไหมครับ โอเคนะครับ แอดมินกลัวดำครับ ก็ ช่องทางนะครับช่องทางในการสั่งผลิตภัณฑ์นะครับ TP Skin สามารถโทรศัพท์มาที่ 092-794-7526 อีกเบอร์ป้าแตน
098-058-6189 นะคะ นั่นคือเป็นรับรายละเอียด จากทุกคนนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะวันดีในการเปิดตัวสินค้าตัวที่2ของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะคะก็คือ เซรั่ม TP Skin นะคะวันนี้เรามีโปร พิเศษสำหรับเซรั่มนะ3 ขวด3 ขวดนะคะเซรั่ม3 ขวด 2,750 บาทนะคะรวมค่าส่งนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสเตชันนะ
พร้อมหมวก TP Skin นะคะ
คะตอนนี้ป้าแตนลุงพลนะคะกำลังเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ
1 ใบนะคะ ถ้า FC ท่านใด
ตัวที่สองเป็นเซรั่ม TP Skin ค่ะ
สนใจ นะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสั่งมาได้นะคะที่แอดมินนะคะแล้วก็ตัวแทนทุกท่านได้เลยนะคะตัวแทนทุกท่านนะคะ เป็นเมเดสตอรี่ลุงจิมมี่เรื่องจริงน้าต่ายกกอก พี่ละวันใช่ไหมพี่ละวัน Channel นะคะสั่งมาได้นะคะสั่งมาได้แล้วก็ วันนี้ เราจะมี โอ้โห นะ
สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่
แต่นะคะ
หมวกที่ลุงพลใส่อยู่นะคะก็เป็นแถม
นะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศการเปิดตัว
ใช่
โปร
สินค้านะครับ
สำหรับตัวแทนที่สมัคร
ซื้อ 3 ขวด
เซรั่ม
ใหม่ 100
ซื้อเซรั่ม 3
นะครับ
กระปุกนะคะ100 กระปุกจะมีทองให้นะคะจะมีทองให้แหวน1
ขวดแถมหมวกนะคะ
วงนะคะ แต่ลุงอ่ะเราประชุมกันเราคุยกันนะคะด้วยความเป็นพี่เป็นน้องกับยูทูบเบอร์นะคะทุกคนเราอยู่กันมานานแล้วลุงบอกว่าจะมีสิทธิพิเศษให้กับยูทูบเบอร์ที่ไม่ค่อยมีทุนนะคะตรงนี้นะลุงบอกว่าเปิดโอกาสให้ทุกคนเพราะว่าตรงนี้คือบริษัทของลุงนะคะของลุงพลนะมนโอมพงทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่กับเราตรงนี้แต่แรกจนถึงทุกวันนี้นะคะเราคือเพื่อนและก็พี่น้องลุงก็เลยว่า จะมีสิทธิพิเศษให้กับยูทูบเบอร์ เดี๋ยวให้ลุง แจ้งละเอียด
ก็สำหรับยูทูบเบอร์นะครับ ที่อยากจะเป็นตัวแทนนะครับติดกับบริษัทนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นที่แรกและที่เดียวนะครับ ที่นะครับ ให้ความสำคัญ กับเพื่อนร่วมงาน ในระดับต้นๆ ในการทำกิจการ ก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสิทธิ์ ที่ลุงพลยื่น และก็มอบให้ ให้ทุกคนเข้ามาแจ้งสิทธิ์ นะครับ ในบ้านลุงได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ไม่เข้ามาแจ้งสิทธิ์นะครับ เป็นตัวแทนอีกบริษัท ถือว่า สละสิทธิ์นะครับ ก็จะเป็น ช่องทางหนึ่งที่ทำให้ยูทูบเบอร์นะครับ มีรายได้ อย่างสม่ำเสมอ โดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว เชื่อว่าถ้าบรรทัดฐานนี้มันสำเร็จนะครับ จะต้องมีนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของยูทูบเบอร์เอง ออกมา ควบคู่กับ TP Skin แน่นอนนะครับ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกคนทุกช่องนะครับช่องเล็กช่องใหญ่ ถือว่าเราเป็นบ้านหลังเดียวกัน นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสิทธิ์ตัวเองนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการมอบโอกาสที่ดีๆนะครับ ให้กับทุกคน ที่จะมีโอกาสนะครับ นำเสนอผลิตภัณฑ์ TP Skin เซรั่ม TP Skin ต่อไปนะครับ ในภายภาคหน้านะครับ คือเร็วๆนี้อาจจะมีนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ เพิ่มเข้ามาอีก เพื่อที่จะทำให้ทุกคนนะครับ